สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมารีวิวไฟฉาย Olight Seeker4 Pro สี Desert Tan ค่ะ ตัวนี้นะคะมินเคยรีวิวรุ่นนี้เอาไว้แล้วนะ แต่ว่าเป็นตัวสีขาวและสีดำค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Seeker4 Pro สี Desert Tan นะคะ ซึ่งเป็นสีใหม่ของมิงค่ะ จริงๆแล้วอะถ้าเอามาเทียบกันอะสวยทั้ง 3 สีนะคะ สี Desert Tan เป็นอีกหนึ่งสีค่ะที่น่าสะสม เป็นได้ทั้งไฟฉายค้นหานะคะ หรือจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ แสงดีมาก สว่างสูงสุดอยู่ที่ 4,600 ลูเมนส์นะคะ เขาเนี่ยมาพร้อมกับเคสพลาสติกแข็งแรงแบบนี้ด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสี Desert Tan เนี่ยเขาสวยแค่ไหน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ราคาก่อนค่ะ ตัว Olight Seeker4 Pro สี Desert Tan นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,760 บาทค่ะ แต่ว่าโปรเดือนนี้นะคะเขาลดลงค่ะเหลือ 3,094 บาทเท่านั้นเอง และสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ เดือนนี้เนี่ยเขามีแจกไฟฉายด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ สมาชิกระดับเงินเนี่ยเริ่มจองล่วงหน้าได้วันที่ 23 กันยายนค่ะ เวลา 10 โมงเช้า สมาชิกทั่วไปนะคะ สามารถสั่งซื้อได้วันที่ 24 กันยายนค่ะ เวลา 10 โมงเช้าเช่นกันค่ะ สิ้นสุดโปรทั้งหมดนะคะ วันที่ 28 กันยายน 2567 ค่ะ เวลาบ่าย 2 นะคะ ถ้าใครไม่ทันช่วงโปรโมชั่นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถใช้โค้ด Minky นะคะ เพื่อรับส่วนลด 12%ได้เลยค่ะ ลิงก์ทุกอย่างนะคะ มิงวางไว้ให้ใต้คลิปแล้วค่ะ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือค่ะมาให้ 2 แผ่น มีสายชาร์จ Type C แบบนี้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขาชาร์จไฟผ่านซองพลาสติกได้ค่ะ มีตัวแขวนไฟฉายแปะติดกำแพงแล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวไฟฉายพร้อมตัวเคสแบบนี้มาให้ค่ะ เรามาดูตัวไฟฉายกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ จะเป็นสี Desert Tan นะคะ สีเนี่ยจะออกน้ำตาลแบบนี้เนี่ยค่ะ สีทองเหมือนผืนทรายที่ทะเลทราย แต่ว่าไม่ใช่สีทองที่ดูฉูดฉาดนะคะ เป็นสีทองสงบนิ่งดูสุขุมค่ะ มิงมีรุ่นนี้นะคะ ถ้ารวมตัวนี้เนี่ยก็เป็น 3 สีค่ะ สีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล ถ้าลองเทียบสีนะคะ ก็สวยทุกแบบค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ ก็เข้าไปเลือกดูได้เลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะจะมีพิมพ์ Olight สีขาวด้วยค่ะ ตรงมือจับเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนุ่มๆ มีปั๊มชื่อรุ่นตรงนี้นะคะ และมีการออกแบบลวดลายกันลื่น แล้วก็ทำร่องให้รองรับกับนิ้วมือค่ะ เวลาที่เราจับเนี่ยจะติดมือค่ะ จับถนัดมือมากขึ้น วัสดุของตัว body นะคะ จะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมเคสพลาสติกแข็งแรงแบบนี้ค่ะ เราเนี่ยสามารถชาร์จผ่านเคสได้นะคะ ชาร์จตรงรู Type C ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีสายชาร์จ MCC 3 นะคะ ก็สามารถชาร์จตรงหางไฟฉายได้เลยค่ะ ตัวเคสเนี่ยแข็งแรงค่ะ มีคลิปหนีบสำหรับเหน็บกางเกงอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านในตัวเคสนะคะ จะมีวงจรแม่เหล็กสำหรับชาร์จไฟอยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเก็บไฟฉายเข้าซองเนี่ยเขาจะลดแสงอัตโนมัติค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฉายเนี่ยร้อนจนเกินไป ตัวสวิตช์เนี่ยจะเป็นสวิตช์แบบวงแหวนโลหะนะคะ เวลาเพิ่มความสว่างเนี่ยก็หมุนตรงสวิตช์ค่ะ หรือว่าจะใช้วิธีกดค้างก็ได้ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีการเจาะเลเซอร์แบบไมโครนะคะ เพื่อให้แสงไฟเนี่ยบอกสถานะผ่านโลหะออกมาค่ะ ตัวไฟบอกสถานะนะคะ จะมีบอกระดับแบตแล้วก็จะมีระดับความสว่างของไฟค่ะ จะมีบอกข้างละ4ระดับนะคะ ตรงหัว bezel ค่ะจะเป็น stainless steel สีดำนะคะ มีการออกแบบรอยหยักนะคะ ไว้ให้สำหรับทุบของแข็งมาให้ด้วยนะ มีพิมพ์บอกค่าแสงไว้ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยให้ค่าแสง CCT นะคะ อยู่ที่ช่วงประมาณ 5,700 ถึง 7,000 เคลวินค่ะ จะเป็นแสงแบบ cool white นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมี LED 4 เม็ดนะคะ ตัว LED รุ่นนี้นะคะ จะเป็นของ Osram P9 ค่ะ ตัวเลนส์เนี่ยเขาจะเป็นแบบ TIR เลนนะคะ ซึ่งกันรอยกันกระแทก ใช้งานสมบุสมบันใช้ค้นหานะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยค่ะ ตัว Seeker4 Pro นะคะ จะเป็นไฟฉายที่สว่างมาก เวลาใช้เนี่ยก็จะมีความร้อนพอสมควรค่ะ เขาก็เลยมีการออกแบบร่องระบายความร้อนตรงนี้ค่ะ แต่ว่ามิงพูดตรงๆนะ ว่าถ้าเกิดจับด้วยมือเปล่าเนี่ยก็จะยังรู้สึกอุ่นๆอยู่นะคะ จนถึงร้อนนิดๆได้ค่ะ ก็แนะนำให้ใช้ถุงมือนะคะแบตนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ แบตที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบต custom ของ Olight เองค่ะ ให้ความจุแบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมค่ะ เป็นรหัส 21700 3.6 โวลต์ค่ะ ตัวไฟฉายนะคะจะมีขนาดความยาว 133 มิลลิเมตรค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตรงหัว bezel นะคะ จะอยู่ 35 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ 205 กรัมค่ะ สามารถกันน้ำได้ถึง IPX8 กันกระแทกได้ถึง 1.5 เมตรค่ะ วิธีใช้สำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะล็อกไฟฉายอัตโนมัติค่ะ ถ้าเราปิดไฟฉายเกิน 10 วินาทีเนี่ยเขาก็จะล็อกค่ะ เวลาปลดล็อกเนี่ยก็แค่หมุนสวิตช์ 90 องศาจนไฟติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แค่นี้เนี่ยเขาก็ปลดล็อกแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็กดเปิดได้เลยค่ะ โหมดไฟปกตินะคะจะมี 3 ระดับค่ะ มีแสง low medium และ high ค่ะ ถ้ากดค้างไว้เนี่ยเขาจะวนแสงไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าเราเนี่ยจะปรับความสว่างด้วยการหมุนสวิตช์แบบนี้ก็ได้ค่ะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะสว่างขึ้นค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะสว่างลดลงค่ะ อยากให้สว่างระดับไหนนะคะ ก็หมุนเลือกได้เลยค่ะ ถ้าจะกด moonlight นะคะ ให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะที่ปิดก่อนค่ะ แล้วก็กดสวิตช์ค้างไว้จนไฟฉายติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สามารถจำค่าแสงได้ค่ะ ได้เฉพาะแสง moon low medium และ high นะคะ ส่วนเทอร์โบนะคะ ต้องกด double click แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะหมุนสวิตช์นะคะ จนไฟบอกสถานะขึ้น 4 ขีดแบบนี้ก็ได้ค่ะ และ strobe ค่ะ ก็กด 3 ครั้งติดกันค่ะ ตัวแสง moon นะคะ จะสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5 ลูเมนส์ค่ะ แสง low เนี่ยจะสว่าง 50 ลูเมนส์นะคะ แสง medium จะสว่าง 300 ลูเมนส์ค่ะ แสง high นะคะ จะสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,200 ลูเมนส์ค่ะ ส่วนแสงเทอร์โบค่ะ สว่างสูงสุดได้ถึง 4,600 ลูเมนส์เลยค่ะ และส่องได้ไกลสูงสุดถึง 260 เมตรค่ะ มาดูความสว่างของ Seeker4 Pro ในที่มืดกันค่ะ แสงมูลค่ะ มีเดียมค่ะ High ถ้าเกิดใครอยากดูการรีวิว Seeker4 Pro นะคะ แบบเต็มจัดเต็มเหนียวนะคะ มิงอาจจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่ามิงเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อ แล้วก็โค้ดส่วนลดนะคะ มิงก็จะลงไว้ให้ใต้คลิปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มิงก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ